สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เป็นไงคะวันนี้เรามาเปิดตัวในฐานะเป็นละครกับซีรีส์ Netflix เนาะปีหน้าเป็นไงบ้างเอ่ยอ่ะเล่าเลยค่ะละครก่อนก็ได้ค่ะทุกคนกับน้องเกด ปีหน้าโอ้ใช่ใช่เป็นไงบ้าง
เกก็เหรอ ปีหน้านะคะ เราจะได้เจออะไรใหม่ๆนะ
ดูขยับมาหน่อยก็ได้เดี๋ยวเสียงไม่เข้า
ค่ะเตรียมพบกับนะคะ เตรียมพับกบ
เฮ้ย
เริ่มมาแล้วเราเล่นละครตลกกันเนาะ
แฮ่แฮ่ เขาไม่ได้แหละ
กับอะไรใหม่ ๆ ในปีหน้านะคะ ก็รักมันปักใจละครที่เป็นละครเรื่องแรกที่เกดเล่นกับทางช่อง3เลยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
เล่นกับพี่กรณ์พันธ์
เล่นกับพี่กองทัพพีคพี่กองทัพพีคจะได้มาปะทะอารมณ์กับพี่ป๊อปถากูลนะคะ แล้วก็ ว่าไปเราจะได้พบกับ พบเยอะมากเลย <laughs> พี่แซมยูรนันท์แล้วก็ปะทะกับพี่อุ่มอภาสิรินะคะ
นักแสดงมากมายเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกคนว่าเงินสำคัญไหมคะ
สำคัญค่ะจะแจกเงินเหรอ
เงินมันสำคัญค่ะ แต่ว่าเรื่องเนี้ย มิตรภาพมันสำคัญกว่า มันสำคัญกว่ายังไง ไปรอติดตามชมเลยค่ะ ปีหน้ามาแน่นอน
ต้นปีไหมคะต้นปีไหม
ต้นปีค่ะ
นี่ฝากไปด้วยอ่ะพี่พลเนี่ย
กุมภา
กุมภา
กุมมือ เนี่ย มันแพ้เสียงในหัว <laughs> จะเล่นมุกตลอด
แพ้ตลอดแพ้เก่งด้วย
อ่ะพี่พลอีกเรื่องนึงของพี่พล
ค่ะพี่พล
ครับผมนะครับเป็นเรื่องยี่หวัดอาตังครับผมเป็น ละครพีเรียดสมัยรัชกาลที่5นะครับก็เรื่องนี้ผมเล่นกับอแมนด้า
อ๋อ
ครับผมแล้วก็ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่ชายนะครับพี่ป๋อด้วยนะครับเป็นละครแนวดราม่าแล้วก็มีเรื่องของคาถาอาคมอะไรอย่างนี้ด้วยเรียกได้ว่าสนุกเข้มข้นแน่นอน
นี่เราเล่นก่อนหน้านี้กับโมใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนั้นมันยุคใกล้กันไหม
อันนั้นรัชกาลที่3ครับอันนี้รัชกาลที่5ครับภาคใต้ด้วย
ขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะก็ซิกแพคเหมือนเดิม
มันเป็น
signature
<laughs> มีบ้างครับให้เห็นบ้างๆครับผม
เป็นแนวดราม่าหรือว่า comedy หรือไงคะ
ดราม่าเลยครับเป็นดราม่าเข้มข้นเลยครับแล้วก็เป็นแนวแบบมีเรื่องของคาถาอาคมอะไรอย่างนี้ด้วยให้ติดตามกันก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
มีหนวดด้วย
ไม่มีครับอันนี้เป็นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งครับผมเรื่องนั้นใสๆครับแล้วก็ค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะ
เพราะว่าตากแดดครับไม่ใช่ <laughs> ขอบคุณครับ
ต้นปี
ต้นปีนะครับฝากติดตามด้วยครับผม
มาสามสาวสามจริงๆสามเรื่องสามคู่เนาะแต่เป็นตัวแทน
ใช่ใช่ค่ะวันนี้คู่ของพวกเราไม่ว่างค่ะ
หมิวบอกหน่อย
เราก็เลยมาเป็นตัวแทน
ค่ะ
ใช่
หมิวก่อนเลย
คู่ของเราก็ไม่ว่างเหมือนกัน
โอ้
ไม่ว่า
วันนี้ไม่มีคู่กันทั้งนั้น
โนค่ะ ก็สวัสดีค่ะหมิวณัชชานะคะ เป็นตัวแทนของรักสุดท้าย My Safe Zone ค่ะ ที่เล่นคู่กับพี่ลีน่าลาลินาค่ะ
ค่ะกำลัง on air อยู่ตอนนี้
ใช่กำลัง on air อยู่ตอนนี้นะคะ ทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ on เป็น EP 4 แล้วค่ะ ศุกร์นี้ EP 5 ค่ะ
ฝากติดตามเนาะส่งท้ายปี
ฝากติดตามรักสุดท้าย My Safe Zone ศุกร์นี้ด้วยนะคะ
ต่อจากนั้นก็แทนกยะ
เป็นใช่ค่ะ ค่ะ
แทนบอกหน่อยสิแทน
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แทนดวงแก้วนะคะ ก็ เล่นเพลย์ปาร์ครักไม่คาดฝันนะคะ คู่กับยดานรินยาค่ะ ในเรื่องก็ยดาก็จะรับบทเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็จะเป็นความรักในวัยทำงานนะคะ ซึ่ง อยากให้ทุกคนติดตามแน่นอนค่ะ รับรองว่ามีทั้งความสนุกความตลกนะคะ เพราะเป็นแนวแบบ romantic comedy ค่ะ ก็จะ on air ปีหน้าค่ะ ต้นปีค่ะ
บุกป่าฝ่าดงเหรอคะน้อง
อยู่ในสวนสนุกค่ะ เป็น location สวนสนุกก็รับรองว่าสนุก แน่นอนค่ะ
พี่แทนบอกมีขึ้น roller coaster ด้วยใช่ปะคะ
อาจจะเป็นรถไฟคุณปู่
โอ้โห
หรือเปล่า ก็ไม่แน่ค่ะ ต้องรอติดตามในเรื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเราพูดกับพี่ยะเอ้ยพูดกับยะเนาะเป็นเพื่อนกันเป็นไงบ้างคะยดา
ก็สนุกมากๆนะคะ ตอนถ่ายทำจริงๆก็เพิ่งปิดกองไปสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็เรียกว่ายาดาเป็น partner ที่ดีมาก แล้วก็เป็นคนที่เก่งมาก
แต่เป็นเรื่องแรกของหนูด้วย
ๆใช่เป็นเรื่องแรกของแทนเลยก็คือใหม่สุดๆตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ เล่นดีไหมคะ
ต้องรอดู
ตอบดีตอบดีเอามาติดตามนะคะน่าจะปีหน้า
ค่ะ ต้นปีหน้า
อ่ะแบมกับ
ค่ะก็แบมนะคะก็เป็นตัวแทนจาก Fulfill ค่ะรักเติมเต็มเล่นคู่กับพี่อุ้มอิสยาค่ะก็จะเป็นเรื่องราวของคนสองคนที่แต่งงานกันแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องราวแบบเราหลักจะอยู่ที่บ้านค่ะว่าเฮ้ยแต่งงานกันแล้วปัญหาเป็นยังไง หรือว่ามีความสุขความสัมพันธ์เป็นยังไงไปจนถึงการที่คนสองคนเนี่ยอยากจะมีลูก แต่ว่าในโลกของผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยถ้าอยากมีลูกแล้วมันจะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามค่ะ เรื่องนี้จะเล่าในมุมของจะเป็น way comedy ค่ะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบค่ะ ได้ดูกันหลังจาก Play Park ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะซึ่งเจอกับอุ้มก็เล่นดวงใจก็น่าจะเฉียดเฉียดกัน
ใช่เคยเจอกันที่ดวงใจเทวพรหมค่ะ เล่นเป็นเพื่อนสนิทกันในใจพิสุทธิ์ค่ะ เรื่องนี้ก็ได้มาเล่นเป็นคู่รักกันค่ะ ก็จะเป็นเคมีใหม่ๆ ดูแบบว่าเป็น chemistry ใหม่ๆ ที่เราลองคุยกันว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็น way นี้นะแบบก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบค่ะ
ค่ะแล้วก็แฟนคลับว่าไงบ้างคะพอมาเล่นคู่กับพี่อุ้มมาเล่นแนว sapphic อะไรเงี้ย
ค่ะแฟนคลับก็ตีกันอยู่ค่ะ ว่าจะเป็นอุ้มแบมหรือจะเป็นแบมอุ้ม
โอ้โหอุ้มแบมเต็มๆเลย
<laughs> ยังตีกันอยู่ ไม่ fix ค่ะแล้วแต่ทุกคนจะมองเลย
อ๋อโอเค
แต่หมายความว่าในซีรีส์มันก็จะเล่าแบบว่ามีมุมที่ คนนึง take care อีกคนนึงมากกว่าในแบบว่าในมุมที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองดูค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินค่ะ
ค่ะทีนี้ก็
ขอบคุณค่ะ
เรื่องก๋วยเตี๋ยวเนาะตกลงจะได้กินไหมคะ แบบ
ก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ได้กินทุกวันเลยค่ะ ไปไหนก็มีแต่คนเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ค่ะ ได้กินแล้วนะคะ
ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบไหนคะต้มยำ
ค่ะไม่อยากบอกเลยอ่ะเดี๋ยวจะได้กินตลอดไป
แห้ง จริงไหมเนี่ย ค่ะเพราะว่าฝากติดตามเนาะ
ค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะใกล้จะเปิดกล้องแล้วเปิดกล้องเดือนหน้าค่ะก็ ไม่เกินกลางปีหน้าได้ดูแน่นอนค่ะ
หนึ่งพี่พลย้ำอีกหน่อยค่ะว่าปีหน้าช่องสามจะมีละครอยู่
ครับผมก็ปีหน้านะครับช่อง 3 ก็มีอะไรใหม่ ๆ ให้ติดตามนะครับครบทุกรสชาติเลยนะครับ ให้ ทุกคนติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ปีหน้าครับช่อง 3 ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปีหน้าเก๋ไก่ก็